เพียงแค่สี่สาย เสียงดนตรีเหล่านั้น ดังก้องอยู่ในหูของฉัน เสียงนั้น มันช่วย ฉุดรั้งฉันไว้
ต่อไปโชว์จากสโมสรดุริยางค์ซิมโฟนิก
สุดยอด เสียงเครื่องดนตรีที่ประสานรวมกัน เกิดเป็นเสียงที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นี่คือ ชมรมออเคสตราของโรงเรียนมัธยมอุมิมาคุ
ฉันรู้ว่านายน่ะไม่ธรรมดา ฉันเองก็อยากฟังเพลงของนายเหมือนกันนะ
คือว่าฉันรู้สึกอายจริงๆนะคะ
ฉันคอยเอาใจช่วยนายอยู่นะ
ยินดีที่ได้รู้จัก อาวาโนะคุง
ฉันจะ เลิกเล่นไวโอลินแล้วล่ะ